เจอหน้าวันแรก
เออ
ลุงศรีทำไมแก่จัง
<laughs>
ใบบุญจ๋
โอ้โ
ว่าไปอุ้ย
า
หคนดูมา
คุณจ้าด้วยอ่ะ
ดูคลิปนี้แบบแหลงภาษาใต้
549 คน
ไอ้ที่ไปกับรถใช่ไหม
อ่า
ไปดูแชร์อยู่
ขา ก่อนพับขาให้น้องดิ
เมื่อก่อนไม่คุยกับพี่นะเดี๋ยวนี้เล่นเล่นคุย
คุณน้อง
ใบบุญกลับวันนี้ละค่ะ
เมื่อวานพี่อยากมาหาน้องด้วยอยากหาน้องใบบุญ
ใช่ใช่เขาจะมาจับ
หนูอยากมาเล่นกับน้องใบบุญ
เขาอยากมาจับ
ใบบุญกลับวันนี้ละค่ะ
เนี่ยลมดีมากเลยค่ะครู
ระวังระวังหลวงตา
เอามาไว้วัดเลยกินนมแม่ไหม
ค่ะ ไม่ได้กินค่ะกินนมชง
เออเดี๋ยวเอามาให้พี่สีเลี้ยง
นมกล่อง
โอ้โห
เวอ
ตัวเองยังเอาไม่รอด
เอาจริงเพราะว่า
<laughs>
ใช่
เออ
ก็หลวงตาบอกอืมใช่
ออร่าหนูนิ่งเลยนะนิ่ง นิ่งไปดูเขาที่โรงเรียนอ่ะเพื่อน
ค่ะ
แต่ออร่านิ่ง
นี่
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ออร่าเป็นไงยิ่งชมยังปั๊บปั๊บ
เห็นไหมหลวงตาบอกว่าเอาใจ เรื่องเอาใจไม่ต้องห่วงหรอกเอาแต่ใจหลวงตาพูด
สวัสดีลุงวัดค่ะ
ตัวเองยังเลี้ยงแม่ตัวเองไม่ได้เลย
เออนั่นแหละตัวเอง มาเลี้ยง
เอารอยายเปรี้ยวก่อน
เออ
ไม่รอยายเปรี้ยวลูก
เดี๋ยวไป
<laughs>
ตามเพื่อนก่อนนะ
เออรอยายเปรี้ยวก่อน
แล้ว สาธุนะคะกับเที่ยวด้วย
ยายเปรี้ยวติดกระจกแล้วติดกระจกให้หลวงพ่อก่อน
ใบบุญจ๋าอ่ะใบบุญจ๋า อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะแมบ
อ่าแบบว่าเออ
แมบ แมบอร่อยไหมแมบ
เนาะแล้วทำไมสิ
ไปเดี๋ยวพี่เอาข้าวพ่อเอาข้าวไปให้บาดลก่อน
มานี่มา มาถ่ายไปก่อนเนาะโอ้โหเก่งเก่งเออใบบุญทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อย
โอ้ ว่าไงลูก
ทักทายคนดูหน่อย ทักทายคนดู
นี่
ใครคะ
หน่อยค่ะ
เยปอสายโหด
ใครคะ ใบบุญจะกลับแล้วเหรอจะกลับแล้วเหรอหนู
พี่สีหล่อเหมือนเดิมเลยค่ะอุ๊ย
อุ้ย
แหมอายุ32อย่างนี้แหละ อ่อนกว่ากร18 ปี
เหลือ
3 2 2 รอบ
ไอ้แก่กว่ากร18 ปี